สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนเช้าๆนะครับออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆครับเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังติดตามช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับวันนี้ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปขุดหัวว่านไก่แดงครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาว่านเมตตามหานิยมนะครับว่านเสน่ห์ ที่สุดยอดจริงๆคือว่านไก่แดงครับเดี๋ยววันนี้ ท่านผู้ชมที่อยากจะรู้ประวัตินะครับลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของล้านหนึ่งนะครับสรรพคุณของ ว่านไก่แดงครับล้านหนึ่งได้บรรยายสรรพคุณไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไป ดูหัวว่านครับขุดมาแล้วหัวว่านจะเป็นยังไงบางท่าน อาจจะยังไม่รู้จักครับว่าหัวว่านไก่แดงเป็นยังไงอยู่ตระกูลอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับไปกันเลยครับ จากใบแดงๆนะครับที่ เราเคยถ่ายกัน เมื่อคลิปที่ ผ่านๆมาครับตอนนี้ก็เริ่มจะยุบตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับคือการยุบตัวพักตัวของว่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบางท่านยังสงสัยเลยนะครับว่าทำไมสั่งตอนนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับคือสั่งตอนนี้ก็จะได้เป็นหัวนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับก็คือจะขุดหัวแบบนี้ให้เลย คือเป็นกอเนี่ยครับก็คือขุดแบบนี้ให้บางท่านก็สงสัยนะครับว่าทำไมขุดมาแล้วทำไมปลูกต่อไม่ได้ ล้านหนึ่งจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับคือ ว่านไก่แดงก็จะเป็นว่านตระกูลขิงข่านะครับคือเป็นพืชล้มลุกนั่นเองนะครับจะขึ้นตามฤดูกาลของ พืชนั่นเองนะครับคือถ้าไม่ถึงฤดูกาลถึงคุณจะรดน้ำยังไงก็ไม่ขึ้นครับอาจจะทำให้หัวเน่า ไปได้นั่นเองนะครับล้านหนึ่งบอกไว้เลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่กำลังศึกษาว่านนะครับว่านตระกูลขิงข่าก็จะพักตัวยุบตัวนะครับเป็นขมิ้น อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนขมิ้นนะครับเนี่ยครับว่านมหาปราบ ตัวนี้ก็เป็นว่านมหาปราบก็จะพักตัวเช่นเดียวกันครับว่านทุกชนิดนะครับจะพักตัวลงในช่วงฤดูหนาวนะครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามช่องนะครับอยากรู้ประวัติของว่านต่างๆก็ ล้านหนึ่งอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าว่านต่างๆก็จะพักตัวยุบตัวลงในช่วงหน้าหนาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมหัวว่านกันครับ ได้รับชมนะครับว่า หัวว่านไก่แดงจะเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวอีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวล้านหนึ่งจะเอาไปล้าง แล้วก็ให้ชมนะครับ คือการขุดก็ขุดยกบล็อกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นบล็อก เพราะว่าหัวจะคล้ายๆ กระชายหรือว่าขิงนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยครับคือล้านหนึ่งขุดแล้วล้านหนึ่งก็ จะยกมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เราก็จะเอาไปล้างกันครับ จะทำไม่ให้หัวชำรุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปงัดดินออกสดๆเลย จะทำให้หัวช้ำนะครับ คือต้องเอาไปแช่น้ำก่อน นะครับ เอา ทั้งกอนะครับ ไปแช่น้ำล้าง แล้วก็เขย่าเขย่าให้ ดินหลุดออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับจากที่ เราขุดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ล้างฉีดน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ลักษณะของหัว ว่านไก่แดงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกอนี้กอใหญ่มากๆครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมมันจะมีกอใหญ่กอเล็กนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ นะครับเนี่ยครับดูหัว ว่านไก่แดงนะครับ เป็นตระกูลขิงข่านะครับ เหมือนกระชายเลย ก็จะมีแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ช่วยหล่อเลี้ยงหัวนั่นเองนะครับ ตุ่มนี้ก็จะมีตุ่มแบบ อะไรอะร้านหนึ่งก็อธิบายไม่ถูกนะครับ ก็คือบอกเลยว่าตระกูลขิงข่านั่นเองนะครับ กระชายเหมือนกระชายเลยครับ ขุดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็หัวก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นเง่าเป็นหัวนั่นเองนะครับ เหมือนกระชายเลย นะครับ คือว่านไก่แดง ลักษณะว่านไก่แดงจะยุบตัวก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมที่สงสัย ว่านไก่แดง เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมส่วนมากคนที่ชอบด้านค้าขายอะไรประมาณนี้ครับ จะชอบว่านตัวนี้มากกำลังตามหาว่านไก่แดงกันเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ว่านไก่แดงอยากรู้สรรพคุณเข้าไปดูคลิปว่านไก่แดงย้อนหลังครับล้านหนึ่งได้ อธิบายสรรพคุณคร่าวๆนะครับ ที่ล้านหนึ่งได้รู้มาได้ศึกษามานะครับ เป็นว่านด้านเมตตามหานิยม เป็นว่านเสน่ห์นั่นเองนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็ให้ชมกันแบบชัดๆแล้วนะครับ หายข้องใจกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจล้านหนึ่งนะครับ มาตลอดนะครับ ถึงจะไม่เยอะแต่ ติดตามตลอดล้านหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชม ความรู้สึกดีๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ อยากให้คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ติเพื่อก่อยอเพื่อทำลายนั่นเองนะครับ ติมาเหอะครับล้านหนึ่งไม่โกรธเพราะว่าล้านหนึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย พูดผิด พลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าก็ทำไปตามที่ตัวเองชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ มักจะประสบความสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องไป ทำคลิปแบบ อะไรอะ ให้มันแบบโอ้โหลงทุนเยอะอย่างเงี้ยไม่ล้านหนึ่งบอกเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากจะทำ YouTube นะครับทำเล็กๆน้อยๆทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปกังวลว่าตัวเองจะผ่านวันไหน ตัวเองจะได้เงินวันไหน ไม่ต้องไปคิดถึงเลยนะครับ ถ้ามันจะผ่านมันก็จะผ่านของมันเองครับ เหมือนล้านหนึ่งนะครับทำคลิปแบบง่ายๆ สบายๆสไตล์ล้านหนึ่งก็สามารถผ่านกฎ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจริง ๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็น FC ของล้านหนึ่งนะครับ ที่ติดตามล้านหนึ่งมาตลอด แล้วก็ให้กำลังใจล้านหนึ่งวันนี้ขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จริงๆโอ้โหใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่